สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เอ่อเราจะมาดูกันเรื่องที่น่าสนใจมาก นั่นคือกระทะ Wok ทำไมกระทะแบบนี้ถึงแบบเป็นหัวใจสำคัญของครัวจีนเลยก็ว่าได้
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ จะมาสำรวจมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมมันถึงนิยมขนาดนั้น ทั้งเรื่องดีไซน์แล้วก็เทคนิคการทำอาหารจีนด้วย
ๆ อืม ใช่ค่ะ
เวลาเรานึกถึงอาหารจีนผัดไฟแรงๆ เสียงดังชาชาๆเนี่ย ภาพจำคือต้องมี Wok ตลอดเลยเนาะ
แน่นอนค่ะ มันเป็นภาพจำจริง
มันมีอะไรพิเศษกันแน่ เอาล่ะครับ มาลองแกะเรื่องนี้กันดู
ๆ ได้เลยค่ะ ถ้าเริ่มจากเรื่องรูปทรงก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นจุดเด่นมาก
ครับ ก้นมันจะโค้งๆ มนๆ ลึกๆ ใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งไอความโค้ง ความลึกเนี่ย มันไม่ใช่แค่สวยๆนะคะ คือมันเกี่ยวกับการกระจายความร้อนโดยตรงเลย
อ๋อ ครับครับ ที่เขาว่ามันร้อนไม่เท่ากันทั้งใบนี่เอง คือตรงกลางนี้จะร้อนจี๋เลยใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยๆ ไล่ความร้อนขึ้นไปที่ขอบ
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ตรงนี้ก็คือ การกระจายความร้อนแบบนี้ล่ะค่ะสำคัญสุด ๆ กับการผัดไฟแรงหรือที่เรียกว่า stir frying ความร้อนสูงปรี๊ดตรงกลางเนี่ย มันทำให้อาหารสุกเร็วมาก แล้วก็มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า wok hei ขึ้นมา
Wok hei คำนี้ได้ยินบ่อยมากเลยครับ มันคือกลิ่นไม่ไหม้หรือเปล่าครับ
เออ จะว่าไม่ก็ไม่เชิงค่ะ มันซับซ้อนกว่านั้น คือเป็นกลิ่นหอมเฉพาะตัวที่เกิดจากการใช้ไฟแรงๆ กับกระทะเหล็กนี่แหละค่ะ ในขณะเดียวกัน ขอบกระทะที่ร้อนน้อยกว่าเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะ เราใช้เป็นที่พักอาหารได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือผัดผัดตรงกลาง พอใกล้สุกก็เขี่ยไปพักไว้ขอบขอบๆไม่ให้มันสุกเกินไป
ใช่เลยค่ะ เป็นการควบคุมความสุกที่ดีมาก
แล้วรูปทรงที่มันลึกๆขอบสูงๆเนี่ยแหละครับ มีผลยังไงบ้าง
ๆ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ทำให้เราสะบัดหรือโยนอาหารในกระทะได้ง่าย
อ่า ใช่ใช่นึกภาพออกเลย เวลาเชฟเขาผัดแบบควงกระทะเลย
ค่ะ มันช่วยคลุกเคล้าส่วนผสมได้ทั่วถึง แล้วก็ไม่หกเลอะเทอะด้วย ซึ่งการผัดแบบจีนนี่ต้องเร็วมากๆเลยนะคะ
จริงครับ ลองนึกภาพถ้าเราเอาข้าวผัดไปผัดในกระทะแบนๆเนี่ย คงจะหกกระจายแล้วก็คงไม่ทั่วถึงเท่า
ใช่เลยค่ะ ผลลัพธ์ต่างกันเยอะแน่
แล้วเอ่อมันไม่ได้มีดีแค่เรื่องผัดอย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นว่าทำอย่างอื่นได้ด้วย
ๆ ค่ะ ประเด็นเรื่องความอเนกประสงค์นี่ก็เป็นจุดแข็งของ Wok เลยค่ะ นอกจากผัดแล้วนะคะ ด้วยความที่ก้นมันลึกเนี่ย เวลาทอดแบบน้ำมันท่วม หรือ deep fry ก็จะประหยัดน้ำมันกว่ากระทะก้นแบนเยอะเลยค่ะ
อ๋อ เพราะมันรวมน้ำมันไว้ตรงกลางก้นกระทะได้ไม่ต้องเทเยอะเท่า
ถูกต้องค่ะ แล้วยังเอาไปใช้นึ่งก็ได้นะคะ แค่วางตะแกรงลงไป หรือจะใช้ต้ม ใช้ตุ๋นก็ได้ บางทีก็ใช้คั่วถั่วคั่วงา หรือแม้แต่รมควันอาหารก็ยังได้เลยค่ะ
โห ทำได้เยอะขนาดนี้เลยอะครับเนี่ย
ค่ะ เรียกว่าใบเดียวทำได้สารพัดเลย
อืม คือถ้าเรามองภาพรวมๆแล้วเนี่ย จะเห็นว่า Wok ใบเดียวมันคุ้มค่ามากจริง ๆ สมกับเป็นเครื่องครัวหลักของจีน ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญอีกอย่างครับ คือวัสดุที่ใช้ทำ Wok
ค่ะ
แบบดั้งเดิมเลยมักจะเป็นเหล็กหล่อ หรือไม่ก็เหล็กคาร์บอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วัสดุเหล็กนี่แหละค่ะ เป็นกุญแจสำคัญอีกดอกเลย นอกจากจะร้อนเร็ว แล้วก็ทนความร้อนสูงๆได้ดีมากๆแล้วเนี่ย
ครับผม แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนี้นะครับ กระทะมันมีแบบเคลือบสารกันติดเยอะแยะเลย สะดวกสบายกว่ากันมากทำไม Wok ที่เป็นเหล็กแบบเดิมๆถึงยังเอ่อยังสำคัญอยู่ โดยเฉพาะเรื่อง Wok Height ที่ว่านะครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือต้องยอมรับว่ากระทะเคลือบสมัยใหม่เนี่ยใช้ง่าย ไม่ต้องดูแลอะไรมาก ไม่ติดกระทะด้วย แต่สำหรับคนที่ต้องการรสชาติอาหารจีนแบบต้นตำรับจริง ๆ นะคะ ไอ้ Wok Hei ที่ได้จากกระทะเหล็กเนี่ยมันทดแทนกันไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ต่างค่ะ ความร้อนสูงมาก ๆ ของเหล็กเนี่ย มันทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่ผิวอาหาร ที่เรียกว่าปฏิกิริยาไมเลิร์ดอย่างรวดเร็ว ซึ่งปฏิกิริยาเนี้ยแหละค่ะ ที่สร้างกลิ่นหอมซับซ้อนเฉพาะตัว หรือ Wok Hei ที่เราพูดถึงกัน เป็นเหมือนหัวใจของรสชาติอาหารจีนผัดเลยก็ว่าได้
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นเรื่องของเคมีในการทำอาหารเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แน่นอนว่ามันก็ต้องแลกกับการดูแลที่เอ่อพิเศษหน่อย
ครับ ที่เขาเรียกว่าเผากระทะหรือ seasoning ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ การ seasoning เนี่ยคือการสร้างชั้นเคลือบบางๆ ตามธรรมชาติขึ้นมาบนผิวกระทะ จากน้ำมันที่เราใช้ไปเรื่อยๆ ชั้นนี้จะช่วยป้องกันสนิม แล้วก็ช่วยกันอาหารติดกระทะได้ในระดับหนึ่งค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ต้องแลกมาด้วยความใส่ใจในการดูแลรักษา
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับผม อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องประสิทธิภาพ เขาบอกว่า Wok เนี่ยช่วยประหยัดพลังงานได้ด้วย จริงไหมครับ
อ้อใช่ค่ะ โดยเฉพาะเวลาใช้กับเตาแก๊สที่เปลวไฟมันสามารถโอบรอบก้นกระทะโค้งๆได้พอดี ความร้อนมันจะพุ่งไปรวมกันตรงกลางกระทะเป็นหลักทำให้ร้อนเร็ว แล้วก็อาจจะใช้พลังงานน้อยกว่าการทำให้กระทะแบนๆร้อนทั้งใบค่ะ
เข้าใจครับ แล้วถ้าเทียบกับกระทะก้นแบนๆที่เราใช้กันทั่วไปล่ะครับ ความแตกต่างหลักๆ เลยคืออะไรบ้าง
เอ่อความแตกต่างที่ชัดที่สุดก็คือเรื่องการกระจายความร้อนค่ะ กระทะแบนเนี่ยมันจะให้ความร้อนค่อนข้างสม่ำเสมอทั่วทั้งพื้นผิวกระทะ
ซึ่งก็เหมาะกับการทำอาหารบางอย่าง อย่างเช่น ทอดสเต็กหรือทำแพนเค้กที่ต้องการความร้อนเท่าๆกัน
ใช่ค่ะ แต่มันจะไม่เหมาะกับการผัดเร็วๆ ไฟแรงๆ แบบจีนที่ต้องอาศัยการโยนการคลุกเคล้าอาหารตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดเลยคือ กระทะแบนมันสร้าง Wok Hei ที่ชัดเจนแบบที่ Wok ทำได้ไม่ได้เลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ อืม แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันหมายความว่ายังไง สรุปได้ไหมครับว่าทำไม Wok ถึงสำคัญขนาดนี้
ค่ะ ก็คือ Wok เนี่ยมันไม่ใช่แค่หม้อหรือกระทะธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเครื่องมือที่เหมือนกับวิวัฒนาการมาเพื่ออาหารจีนโดยเฉพาะเลย ทั้งรูปทรง การกระจายความร้อน วัสดุทุกอย่างมันส่งเสริมเทคนิคการทำอาหาร แล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของจีนมาก
ใช่ค่ะ แถมยังอเนกประสงค์สุดๆอีกด้วย
ๆ ค่ะผม
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วก็อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงอะว่า นอกเหนือจากเรื่องคุณสมบัติทางกายภาพที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ยเออลองพิจารณาดูไหมครับว่าตัว Wok เองเนี่ยมันอาจจะมีอิทธิพลต่อจังหวะ หรืออาจจะถึงขั้นปรัชญาของการทำอาหารจีนด้วยซ้ำอืม น่าสนใจครับ ยังไงหรอครับ
คือการที่ต้องใช้ไฟแรงมากๆ การผัดที่ต้องรวดเร็ว การเคลื่อนไหวกระทะตลอดเวลาเนี่ยค่ะ มันอาจจะสะท้อนถึงการให้ความสำคัญกับความสดใหม่ของวัตถุดิบ ความฉับไว แล้วก็การสร้างสมดุลระหว่างส่วนผสมต่างๆ ผ่านการควบคุมธาตุไฟและการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง
อืม เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งมากเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่เป็นเรื่องของจังหวะและปรัชญาเบื้องหลังด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเสน่ห์ที่น่าค้นหาของการทำอาหารจีนนะคะ
ครับผม วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่อง Wok ไปเต็มๆเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ
ยินดีค่ะ